สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะนำเสนอการนำหอยเชอรี่สีทอง ลงในบ่อปูนที่เราเตรียมไว้แล้ว เพื่อทำการเลี้ยงต่อไปนะคะ เมื่อเราได้หอยเชอรี่สีทองมาแล้ว อาจจะได้มาจากการสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต หรือนำมาจากบ่อโดยตรง อันนี้ ครูนำมาจากเพื่อนที่เขาเลี้ยงอยู่ใกล้ๆบ้าน หอยเชอรี่ชุดนี้จึงไม่ต้องเดินทางไกล รู้สึกว่าเขาแข็งแรงไม่บอบช้ำนะคะ จากการดูสีผิวภายนอก จะเห็นว่าหอยเชอรี่จะมีสีสนิม แต่ก็จัดว่าเขาเป็นหอยสีทองนะ เพราะเนื้อในของเขาจะมีสีทอง อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นสีทองอร่าม เห็นสีได้ชัดเจน ซึ่งเนื้อในของเขาก็เป็นสีทองเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนนำลงบ่อ ครูได้นำมาคัดแยกเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มใหญ่ ตัวที่เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์ คือใหญ่ที่สุดในกลุ่มที่ได้มานะคะ และขนาดกลาง ก็จะมีขนาดเท่าหัวแม่โป้ง สองกลุ่มนี้เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ แต่ไข่ที่ออกมาจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กตามขนาดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ถ้าตัวใหญ่ไข่เขาก็จะมีจำนวนมากและพูใหญ่มาก แต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ตัวเล็ก ไข่เขาจะมีจำนวนน้อย แล้วก็มีพูเล็กด้วย เหตุที่ครูแยกออกเป็น3ขนาด ก็เพราะว่าเพื่อ จะแยกลงบ่อ3บ่อให้สะดวกในการดูแลรักษา และป้องกันการทำร้ายซึ่งกันและกัน ตอนเขาเกาะกลุ่มกัน ก็จะทำให้เกิดแผลแล้วก็เปลือกร้าว เพราะเปลือกของหอยเชอรี่สีทองจะมีความเปราะบางมาก โดนกระแทก โดนแทะ โดนรังแกเขาก็จะแตกหักทันที จึงต้องจับเบาๆนะคะ ทุกครั้งที่เราจับนะ ไม่ว่าจะตอนจับลงบ่อหรือนำขึ้นจากบ่อ ตอนที่เราเปลี่ยนน้ำหรือล้างบ่อนะคะ หรือจับเพื่อแพ็คส่งขายให้ลูกค้า นะคะ ก็ต้องจับเบาๆ อย่างทนุถนอม เช่นตัวนี้มาดูตัวนี้กันนะคะ
น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายมากเลยเนี่ยตัวใหญ่ด้วยกำลังจะ ออกไข่เนี่ยไม่รู้จะรักษาได้ยังไงแต่เราก็ จะไป แยกออกไปเพื่อที่จะพักฟื้นเขานะคะหลายตัวนะ เนี่ยตัวนี้ก็กำลังไข่ เปราะบางมากค่ะเพราะฉะนั้นเราจับเขาอย่างทนุถนอมนะหลายตัวที่มีบาดแผลนะคะเปราะบาง น่าเสียดายเอาละ มาดูเนี่ยนี่คือกลุ่มเล็ก ตัวเล็กๆเราก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครูก็จะไปใส่อีกบ่อหนึ่งนะคะเราก็จะตั้งชื่อว่าบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามหรือก็ได้เอาละวิธีการนำลง มาดูเลยนะคะ เมื่อเราเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เท้าความก่อนนะคะน้ำเนี่ยเป็นน้ำประปา เสร็จแล้วครูก็มาขังเอาไว้2 วันนะคะ เพื่อให้คลอรีนเขาระเหยให้หมดในแต่ละท้องถิ่นมันจะมีคลอรีนต่างกันนะคะ มันจะมีใบไม้ ร่วงลงเราก็ตักออก ครูจะใช้ใบอ้อดิบหรือใบตูนเนี่ยนะคะ มารองก่อนนี่เป็นอาหารของเขานะเขาชอบมากเลยค่ะ ครูก็มารอง อย่างนี้ แล้วครูก็ค่อยๆปล่อย ครูก็ หาวัสดุมาบังแดดให้เขาให้เย็น แล้วก็เปิดช่องตรงนี้เดี๋ยว แล้วก็ข้างบนนี้ก็มีต้นไม้ด้วยแล้วก็ป้องกันใบไม้ร่วงด้วย ต่อไปเราจะปล่อยหอยเชอรี่สีทองขนาดกลางนะคะก็ทำเช่นเดียวกันแต่ พื้นที่เรากว้าง นะคะและเรามีหอย2ขนาด ครูเลยแบ่งบ่อออกเป็น2ส่วนนะคะ โดยจะให้ ขนาดกลางอยู่ตรงนี้ ก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดมาตั้ง แล้วก็ใช้บล็อกกั้นแบบง่ายๆค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยเหมือนเดิม โดยใช้ใบ ตูนหรือใบอ้อดิบวางนะคะ พอปล่อยแล้วเราก็ บังแดด โดยใช้ กระเบื้องหรือเป็นเศษวัสดุอะไรก็ได้นะคะบัง เพื่อ กันแดดกันลมแล้วก็กันใบไม้ร่วงได้ค่ะ ต่อไป ตัวเล็ก ก็เช่นเดียวกันค่ะบ่อนี้ ที่เราแบ่งครึ่งนะคะ ใช้ใบตูนรองก่อน ใบเนี่ยมันก็ยังมีความเย็นนะคะแล้วก็น้ำ ที่เราพักเอาไว้มันก็เย็นอยู่แล้วนะคะ นี่เราก็เอา หอย ขนาดเล็กค่ะอันนี้ชุดเล็กนะคะ มี ทั้ง เนี่ยรุ่นๆก็ปะปนมาด้วยแต่มันอยู่ในกลุ่มของพวกตัวเล็กแล้วกันนะคะ ก็ใส่ลงไป จุดประสงค์ที่ครูใส่ใบก่อนนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ในน้ำตื้นๆก่อน ครูเขาจะน็อกน้ำถ้าน้ำเยอะหรือน้ำลึก นะคะคือให้เขาอยู่กับน้ำตื้นๆบน ใบตูนหรือใบอ้อดิบก่อนนะคะ แล้วเขาก็ได้รับความเย็นจากใบไม้ก่อน แล้วเขาค่อยๆฟื้นแล้วเขาก็จะค่อยๆคลานหรือเดินต้วมเตี้ยมออกไปหรือจะแทะใบ อ้อดิบนี้เป็นอาหารเลยก็ได้นะคะแทนที่เขาจะจมอยู่ในน้ำลึกๆนะ เนี่ยเทคนิคของใครของมันนะคะแต่ก็ลองไปทำดูซึ่งได้ผลและอัตราความรอด 100% นอกจาก ตัวที่ได้รับบาดเจ็บจากเปลือกที่มันแตกร้าวหรือหลุดล่อนออกไปนะคะ แผ่นกระเบื้องนี่ปิด บ่อเจ้าตัวเล็กเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องแดดนั้นไม่ต้องห่วงแต่จะมีใบไม้ร่วงแค่นั้นเราก็ต้องปิดเหมือนกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบไม้ร่วงใส่ลงไปในบ่อให้ทำให้เกิดน้ำเน่าค่ะ ใบไม้บางชนิดเขาก็ไม่กินก็จะกิน เฉพาะที่คนกินได้อะ แล้วก็ใส่อาหารให้เขา เขาก็จะคลานออกมากินอาหาร การนำเสนอวิธีการลง หอยเชอรี่สีทอง ครั้งแรก ที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์ และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามสาระดีๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอีกนะคะ สวัสดีค่ะ